ชื่อว่าขุนเขายะเยือกนะครับ มีบทกวีที่ เขียนจากท่านศิลปินแห่งชาตินะครับ มอบไว้ประกอบกับ การบรรเลงเพลง ขุนเขายะเยือก บทกวีนั้นบอกไว้ว่า เราจากมาจากขอบฟ้าที่แสนเศร้า แต่ขอบฟ้ากว้างเป็นขอบฟ้ากว้างที่ แสนสนุกสนานแล้วก็ม่วนซื่นนะครับแล้วก็ทรงพลังนะครับ เราจากมาจากขอบฟ้าที่แสนเศร้า เราจะไปสู่ขอบฟ้าแห่งความฝัน เราคนจรร่อนเร่มาพบกัน ระหว่างคืนและวัน ระหว่างทาง เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนต้องทนสู้ เคยเรียนรู้ทั้งคืนขมและอ่อนหวาน อ่อนโยนดังแสงดาวที่ยาวนานหยาบกร้านดังแสงแดด ระอุใจ ก่อนเวลาของพรุ่งนี้จะแปรเปลี่ยน โลกจะเวียนโชคชะตาจะกลั่นแกล้ง โหมเปลวไฟของคนจรให้ร้อนแรง โหมเปลวไฟของคนจรให้ร้อนแรง เติมวันนี้แต้มแต่ง ให้กับแผ่นดินไทยของเรานะครับ เติมวันนี้แต้มแต่งเติมพลังให้กับขอบฟ้ากว้างของพวกเรานะครับ